วันนี้เป็นวันพิเศษเลยทุกคน เพราะว่านี่คือ Samsung ที่พรีเมียมที่สุดตั้งแต่นดุเคยจับมาเลยนะ Samsung Galaxy Z Fold ห้า Thom Browne Edition ถ้าทุกคนพร้อมกันแล้ว intro มา สำหรับตัวนี้ผู้ชม Z Fold ห้า Thom Browne Edition ตัวนี้เนี่ยก็กำลังจะเปิดวางจำหน่ายนะผู้ชมก็คือให้จองกันนั่นแหละ วันที่ สิบสอง กันยายนนี้ตอน สิบ โมงตรงนะทำไปเล่นไปหลายๆคนจะคิดว่าเอ๊ะราคาเนี่ยประมาณนี้เนี่ยจะขายได้หรือเปล่า ปกติ Thom Browne Edition เนี่ยหมดตลอดนะคะทำไปเล่นไปดังนั้นบอกเลยว่าความพิเศษของเขาคือเนี่ยคือความหรูหรานี่คือครั้งแรกของ Step Geek โดยที่ได้สัมผัส Thom Browne Edition อ่ะมาดูกันดีกว่าว่าเขามีอะไรพิเศษบ้างนะ เริ่มต้นจากตรงนี้ก่อนก็จะเป็นสีที่เป็นเอกลักษณ์นะของ Thom Browne ที่เรารู้กันอยู่แล้วก็ทุกปีเนี่ยมันก็จะเป็นสีประมาณนี้นี่นะผู้ชมเปิดออกมาปุ๊บดื้อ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 โอ้ชานี่นะผู้ชมเสียเป็นแสนนะก็ต้องได้รายละเอียดแล้วก็detail ที่ดีด้วยโอเคนะผู้ชมอ่ะเดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าเปิดมาปุ๊บเนี่ยโอ้เป็นไงเปิดมาปุ๊บเนี่ยก็จะเจอความพรีเมียมหรูหรานะ luxury สุดๆเลยทีเดียว อันนี้ก็จะเป็นเหมือนกระเป๋าเดินทางนะคะก็ใช้งานได้ไม่ใช่กระเป๋าเดินทางหรอกเขาเมื่อก่อนเขาเรียกกระเป๋าเจมส์บอนด์กันดูก็ไม่รู้เรียกว่าอะไรกระเป๋าอะไรอะ briefcase อะคุณอ่ะอันนี้นะคะ Thom Browne นิวยอร์กนะคะ อันนี้นี่ก็มีอะไรไหมอ๋ออาผู้ชมบอกว่าเนี่ย take a seat at the Thom Browne table นะคะก็คือบอกว่าขอบคุณนะคะที่เป็นส่วนหนึ่งต่างๆ นานาก็ว่าไปเขาบอกว่าเป็น unique version นะคะของนวัตกรรมที่อ่า elegant ก็คือสง่างามมากของ Galaxy Z Fold ห้านะ Thom Browne Edition ตัวนี้อ่ะเดี๋ยวเรามาดูอย่างอื่นกันนิดนึงดีกว่านี่เราเก็บเข้าที่เดิมกันผมหรูหราหมดเลยเนาะทุกคน เอาละเปิดมาปุ๊บทิดิงอันนี้คือเคสหนังคุณผู้ชม สอง แบบนะ อันนี้คุณผู้ชมเคสหนังแบบแรกของเขานะ สวยไหมสวยเห็นไหมแล้วก็มีนี่มีเล่นสีทองด้วยโอ้เธอมันดูดีมากเลย แบบที่ สองล่ะ นี่นะคุณผู้ชม อันนี้เป็นแบบหนังเรียบนะ พร้อมกับนี่นะคะ สีของ Thom Browne Edition นั่นเอง โอ้โห ก็ดูดีเลยทีเดียวนะ เรียกว่าใส่ปุ๊บก็คือประกาศตัวตนชัดเจนมากๆ ทีนี้ก่อนหน้านี้นดุจะค่อนข้างอินกับ Thom Browne เนี่ยที่มันเป็นเวอร์ชันสีขาวด้วย แต่เนี่ยจะเป็นแบบแนวหนังเนาะ คราวนี้มาดูอันนี้ก่อน นี่นะคะ Galaxy Watch หก นะคะอันนี้ อันนี้ก็หูเล่นมาตั้งแต่กล่องเลยนะ ตรงนี้ลวดลายต่างๆ นี่นะคะ สวยไหมเธอ สวยมาก โอ้โห เห็นมาแต่นิวยอร์กอะคุณผู้ชมว่าแบบใส่แบบ Thom Browne Edition สวยมาก โอเค อันนี้คือ Watch หก ที่สวยมาก แต่ว่าที่เจ๋งกว่านั้นก็คืออะไรทุกคน เขามีสายให้ด้วยเหมือนกัน นี่ เป็นสายหนังปกติ ถ้าเกิดว่า โอเค เราไม่อยากใช้ตัวอ่าวันเนี้ยวันนี้แบบ mood เนี้ยไม่อยากใช้ Thom Browne Edition เนี่ยเราก็ใช้เป็นสีปกติก็ได้แบบนี้นะคะ อันนี้ก็แล้วแต่เลยว่าอยากจะใช้แบบ โอ้โห นี่นี่นี่เห็นไหม Thom Browne นิวยอร์กคือแบบ เออ มันต้องอย่างนี้สิวัยรุ่น สวยปะล่ะ อ่ะ ใครว่าสวยบ้าง ลองโหวตคะแนนมาหน่อย โอ้โห เธอ สวยมากนะคะ ก็จะเป็น wallpaper ของ Thom Browne Edition ด้วยแบบนี้ โอ้ใครว่าสวยบ้างนะคะ ลองคอมเมนต์บอกดูหน่อย สวยมากเลย นี่นะคะ ก็จะมีพวก อ่าแอปพลิเคชันต่างๆ อะไรแบบนี้โอ้สวยมากเลยอะ เทระเบิดไปเลย โอเคคุณผู้ชมชุดแรกผ่านไปเนาะ เดี๋ยวเรามาดูตัวโทรศัพท์กันบ้างดีกว่าว่าเป็นยังไงบ้าง เอาล่ะ เดี๋ยวมาดูโทรศัพท์กันดีกว่าคุณผู้ชมสำหรับ Z Fold ห้า Thom Browne Edition นะฮะนี่โห ดูดีไปหมดเลยเนาะ คือ มันสมราคาจริง โอ้โห สวยแล้วขนาดนี้ นี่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 ทุกคนดูสิ ด้านในก็จะมีแบบเล่นเขาเรียกว่า detail นะเอาล่ะคุณผู้ชมนี่คือหน้าตาของเขาสวยจริง ๆ เลยนะ อยากจะจองสักเครื่องจริงๆ แต่คุณผู้ชมรู้ไหมว่านดุจเนี่ย ตั้งแต่นดุจทำทำสื่อไอทีมาเนี่ยนะทำข่าวมานะ คือบอกเลยนะว่าไม่มีไม่มีใครเคยจองทันอะทุกอย่างเกิดขึ้นเร็วมากทำไปเล่นไปทุกคนบอกเอ๊ะมันจะขายได้หรือเปล่าพี่โอ้โหมันมันหมดตลอดนะสำหรับตัวรุ่นนี้นะผู้ชมตัวนี้จะเป็นหน่วยความจุนะแบบ ห้าร้อยสิบสอง กิก แล้วก็นี่นะคะ S Pen เนี่ยก็จะมีปลอกของ S Pen เนี่ยให้ด้วยพร้อมกับคำว่า Thom Browne New York เหมือนเดิมนะคะ ทุกคนดูสิ S Pen ยังมีแบบสกรีนคำว่า Thom Browne New York เลยอะโอ้โหแล้วเนี่ย เป็นไงคุณผู้ชมสมกับราคา หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นห้าพัน บาทหรือเปล่า เป็นไงบ้างทุกคนดูสิ มันสวยเนาะ ว้าว ขอบทองเธอ โอ้โห อันนี้เป็นขอบทองเลยนะคะเวลาวางปุ๊บนะ ทุกคนดูสิ โอ้โหหรูหราหมาเห่ามาก สะเดาเหลือเกิน อันนี้ขอบทองนะ ถ้าขอบฟ้านี่บอดี้สแลมได้แต่เลี้ยวอะไร สีทองเนี่ยตัดกับตัวของสีเนาะของ Thom Browne ที่เป็นสีเอกลักษณ์ของเขาเลยนะคะ รวมถึงตัวเครื่องเนี่ยที่หน้าจอเป็นสีดำนะ แล้วขอบเนี่ยเขาเลือกใช้สีดำเห็นปะ เออ เอาจริงๆนะ ถ้าสมมุติว่าตรงนี้เป็นทองหมดนะ เราว่ามันจะดูลิเกมากเลย แต่พอมันตัดออกมาแบบนี้ปุ๊บเนี่ย อ้าว กลายเป็นว่าหรูหราแบบสุดๆไปเลย อันนี้ถือว่าเป็นความดีงามมากๆ จริงๆของการออกแบบนะคะ ทุกคนดูตรงขอบกล้องนะเห็นไหม ขอบกล้องเนี่ยก็เป็นสีทองเหมือนกันนะคะ แล้วพอมันชนกับขอบอีกทีหนึ่งตรง cover ที่เป็นโมดูลเนี่ยที่เป็นสีแดงๆเห็นปะก็เป็นแดงทองเห็นไหมแดงทองตัด โอ้โห คือแบบไม่รู้จะพูดเลยดีนะ นอกจากคำว่าพรีเมียมแล้วก็หรูหรามากจริงๆ โอ้ my god คุณผู้ชมดู lock screen เขาซะก่อน โอ้โห พี่ โอ้โห พี่ก็เทระเบิดไปไหนเนี่ย เนาะแล้วก็ธีมเขาเนี่ย คือมันเยอะแล้ว ถ้าเราเกิดจะไปใส่สี Thom Browne ทั้งหมดเนี่ย อันเนี้ยก็จะเป็นแบบการตัดแบบคล้ายๆแล้วกัน เรียกว่าคุมธีมไว้นะคะ ให้มีความเรียบหรูสง่างามแบบนี้นั่นเองเนาะ แต่ว่าด้านบนเสียดายนิดนึงถ้าเกิดว่าเปลี่ยนตรงเนี้ย เดี๋ยวเราไปเปลี่ยนได้ใน Good Lock นะ เรารู้อยู่แล้วนะ สาวกซัมซุงก็เปลี่ยนเป็นสีคงสีขาวกันไปได้ อันนี้เนี่ยก็ลองดูนะคะในตัวของธีมว่าชอบหรือเปล่า แต่สำหรับเราเนี่ยเราคิดว่ามันมีความสวยงามมากๆเลย นะคะ โอเค อ่าฮะ อันนี้เป็นอ๋อเป็น Google Assistant นะคะ เป็น Google Voice นั่นเอง การโทรเข้าโทรออก อ่า ธีมมันจะเปลี่ยนไปเป็นอย่างเงี้ยคุณผู้ชม สีแบบออกทองทองขาวๆ ตัดๆแบบนี้ โอ้โห สุดยอดเลยว่ะ กล้องเปลี่ยนไหม กล้องไม่เปลี่ยนนะคะ Setting เปลี่ยนไหมคะ อ่า Setting เป็นอย่างนี้ เป็นดำทอง อ่า เป็นดำทองแบบนี้เนาะ โอ้โห เป็นไงคุณผู้ชมสวยงามเลยเนาะ เรียกได้ว่าสวยแบบสวยตะโกน เอาละคุณผู้ชมนี่คือที่ชาร์จของเขานะโอ้โหเป็นไง ที่ชาร์จนี่มันสะเดวเหลือเกินไหมพี่น้อง ก็คือ มัน ว่ามันดูแล้วมันก็อินเนาะ มันมันอยากได้ไปหมดเลยเนาะทุกคนว่าไหมมันสวยไหมทุกคนว่า ทุกคนดูดิ มันสวยแบบสวยนะ แต่เห็นอย่างนี้ปุ๊บเนี่ยยังไม่หมดเพียงเท่านี้ เอาละทุกคนนี่มาดูกันในตัวของ Galaxy Watch กันบ้างเนาะ Galaxy Watch เองเนี่ยก็มีที่ชาร์จเหมือนกันนะ โอ้เป็นไง อันนี้ที่ชาร์จของ Galaxy Watch นะคะ ก็จะ เป็นลายนี้เหมือนกัน ว้าวอ่ะคราวนี้นะ แน่นอนว่าสายชาร์จของ อ่า ซี โฟร์ เองก็มีเหมือนกันนะคะ อยู่ตรงนี้เลย ดึงออกมา ดึงแบบนี้ อันนี้เป็นสายชาร์จของทาง ซี โฟร์ ห้า นี่ โอ้โห Samsung Tom Browne New York เห็นไหมคะ อ่า ซื้อปกติไม่มีหัวชาร์จให้ แต่ซื้อเป็นแสนปุ๊บหัวชาร์จกับสายมาครบพร้อม edition ด้วย แซวแซว เนาะ อ่ะ นี่นะคะ ก็จะเห็นได้ว่า นี่คือความสวยงามพิถีพิถันที่ทาง Samsung เนี่ยใส่ลงมาให้กับรุ่นของ Thom Browne Edition ตัวของ ความพรีเมียมหรูหราแบบนี้นะคะ แล้วก็ความละเอียดประณีตของเขา อย่างที่เราบอกคุณผู้ชมเลยว่าถ้าใครอยากได้นะคะ Thom Browne Edition เนี่ยราคาก็คือ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นห้าพัน บาทนะคะ ก็ถือว่าเป็นราคาที่เราพูดตรงว่าเหมาะกับความพรีเมียมแล้วก็หรูหรานะคะ แต่ว่าความคุ้มค่าไม่คุ้มค่าเนี่ย อันนี้แล้วแต่คนมอง แต่สำหรับนดุจนะบอกเลยว่ายังไงรุ่นนี้ก็หมดอย่างรวดเร็วอย่างแน่นอนนะสำหรับตัวของ Thom Browne Edition ตัวนี้นะคะ ใครที่เป็นสาวกนะคะของตัว Samsung อยู่แล้ว รวมถึงตัวของ ซี โฟร์ ห้า แบบนดุจด้วยนะคะ แล้วก็รวมถึงคนที่รอคอย Thom Browne Edition ทุกๆปีเนี่ย เราคิดว่าน่าจะถูกอกถูกใจกัน ไม่น้อยเลยทีเดียวนะคะสำหรับรุ่นนี้เอาละใครที่อยากได้นะคะรุ่นนี้ก็อย่างที่เราพูดไปนะ สิบสอง กันยายนนี้นะคะ ราคา หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นห้าพัน บาทเท่านั้นนะคะ ก็ถือว่าเป็นราคาที่เหมาะสมละกับความพรีเมียมหรูหราแบบนี้ ใครอยากได้ก็สามารถหาซื้อกันได้นะคะ ก็มีความพิเศษพิถีพิถันมีความแบบเอกลักษณ์ของเขาโดยเฉพาะเลยวันนี้นดุจดีใจมากที่เป็นครั้งแรกในชีวิตเลยที่ได้จับ แล้วก็รู้สึกว่า เออ มันดูดีหรูหราจริงๆนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะสำหรับวันนี้หลับฝันดีราตรีสวัสดิ์จากโอยาสมิค่ะ บ๊ายบาย